คลองบางแก้วครับวันนี้อยู่ที่บ้านบางแก้วตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับอันนี้ผมนั่งอยู่ริมแพกลางคลองเลยนะฮะระดับน้ำจากแม่น้ำยมที่ผันมาจากสุโขทัยวันนี้ส่งผลให้คลองบางแก้วมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งครับหลังจากเดือนเมษามีนาคมพฤษภาที่ผ่านมา สภาพเรือนแพตรงนี้แห้งสนิทครับไม่มีน้ำเหลือติดก้นคลองเลยและวันนี้ชาวบางระกำชาวพรหมพิรามชาวบ้านกลางเริ่มมีชีวิตชีวา มีน้ำย่อมมีปลานะครับนั่งอยู่กับคุณยายนะฮะ ตกปลาขยง อยู่ริมคลอง นั่งเฉยๆฮะ ตกไปเรื่อยๆได้ตัวละหนึ่งบาท ตอนนี้ภาคเช้าตกมาแล้วได้มาสามสิบตัวแล้วก็คาดว่าวันนี้เนี่ยคุณยายจะตกได้ประมาณ หนึ่งพัน ตัว เพราะว่ายายบอกว่าเดี๋ยวได้พันตัวเนี่ยจะไปให้ไอ้หนูมัน
กินก็ได้เย็นไปหน่อยอ่ะ กินจะเช้าเย็น
กินชาเนาะ ปีนี้เป็นไงน้ำบ้านเราอะ
ก็ดีอ่ะ
ดีอยู่
แต่น้ำที่ท่วมสุโขทัยยังไม่ถึงนะ
ปลาไอโพ
มาฟู
ปลาไอโพ
เทลงมาดิ
ลูกมันนี่
ลูกมัน แล้วก็ซื้อตัวละบาทนะ
ซื้อตัวละบาท
นักข่าวต้องไปได้ทุกที่ กลัวปลาเหรอครับ
เป็นปลาที่ราคาสูงมาก
สี่ร้อย
กิโลละสี่ร้อย
จ้ะ
ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาแดง
หาได้ทั่วไปในแม่น้ำ
ปลาแดง
แม่น้ำนี่เนี่ยแม่น้ำยมจ้ะแม่ยมนมยมนะ
แม่น้ำนี่แหละ นี่ตัวพันกว่า
พันประมาณพันเท่าไหร่วิ พัน พัน พันร้อยยี่สิบพันร้อยยี่สิบ
อันนี้คือเป็นปลาถิ่นของลุ่มน้ำยมเราเลย
จ้ะน้ำยม
อือ
น้ำยม
ครับผมเป็นปลาที่แพงที่สุดละ
จ้ะ เมื่อวานเขาก็ได้ปลาบึกตัวตั้งแปดสิบกว่าโล
แล้ว แล้วมีคนซื้อไหมอย่างเงี้ย
มี
เหรอทำไมคนนิยมกิน
จ้ะ ก็มันเป็นปลาเนื้อไง
ปลาเนื้อ
คนอ่าส่วนใหญ่คนจีนก็ชอบกิน
อร่อย
จ้ะมันเป็นปลาเนื้อมีแต่เนื้อ
อืมอะไรเนี่ย
ส่วนใหญ่ไปผัดฉ่าต้มยำ
ต้ม ครับ
ร้านอาหารก็ไปนึ่ง
อืม
อันนี้ชะโด
ไหนโชโด ปลาชะโด
นี่ปลาชะโด ปลาเล็กๆตอนนี้เริ่มออกเยอะแล้ว จ้ะตอนแรกๆไม่ค่อยมีปลาพอปลามันลงมาจากทางสุโขทัยอ่ะ
นี่ปลาอะไรนะตัวนี้ปลา
ปลาแดงถ้าทอดตรงใจนี่
ปลาแดง
ครับ
ขายโลละแปดสิบบาท
ป้ามีถุงป่ะซื้อซื้อเลยดิ
มีมี
เดี๋ยวไปใส่ตู้บ้านผมหน่อย
แบบนี้
แล้วไอ้ไอ้ขยงหรืออะไรฮะนั่นนะ
ขยงอย่างนี้ขายร้อย
ขยงเท่าไหร่ฮะ
พวกนี้ก็จะเยอะพวกนี้เขาเอามาให้ พวกนี้เป็นปลาใหญ่ปลาขาวปลากดใหญ่พวกนี้
นี่เขาตกได้เขาก็มาให้เราเนี่ยเหรอ
จ้ะ เขารับซื้อเขาอยู่
แล้วก็จะเจอนะตัวระดับเนี้ย
ปลาแดงตัวใหญ่มาก
ประมาณโลโลครึ่งส่วนมากอะ